ไม่จิ๋วเท่าไหร่เอาแค่ห้าสิบอ่ะห้าสิบอ่ะ ไม่ใช่จอห้าสิบเมตรนะ
We lost the Osprey extraction. We have the governor's daughter. Promised I would keep her safe. We have a militia group in close proximity.
ตัวอย่างโซริโอซา
Wonder what this place is. No one here.
Okay, but where did they go? Looks like the driver was cut up and dragged out.
About what?
พิสูจน์ได้ความชัดเหมือนจอใหญ่เปรียบเลย นันทวันจอจิ๋วครับวันนี้ในงาน แก้บนแก้บนครับ
He's torn to pieces.
ตัวนี้สถานที่ไม่พอเอาแค่จอจิ๋วมาให้ท่านดูก่อนแต่ก็ไม่จิ๋วเท่าไหร่ครับนะ
She likes to kill.
How do you know?
ความใส่ใจในด้านเสียงซาวไม่ต้องห่วงเหมือนจอใหญ่เปรียบเลย นี่ขนาดจะไม่เร่งนะเอาเบาๆก่อน
Do you want to take a stand here?
ท่านผู้ชมมาต้องนั่งนะนั่งได้อย่างเดียวหรือนอนดูอย่างเดียวยิ่งดี ของเราไม่มีการปิดไฟไม่ต้องให้แม่ค้าปิดไฟหรอก ข้องใจหาพี่หวานได้ทันที บ้านกู้ได้ไปอยู่ไปซื้อข้าวให้เมียแล้ว แฟนๆที่อยู่แถวนี้รีบมานะครับอีกสักครู่ด้านภาพยนตร์เราจะเริ่มกันแล้ว ช่วงนี้ชมตัวอย่างก่อน มันมาแล้วสองคนสองพี่น้อง ควบม้ามาอย่างดี ยกขามันไว้ก่อน
ชาวบ้านทุ่งหมาหอนกำลังเดือดร้อนผีปอบอาละวาดหนัก
ลืมชื่อเรื่องไปมองหลังจอ
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
เออใช่
ผีไม่มีในโลก พวกมึงจะยืนกันอีกนานไหมกูเมื่อย คนใช่ไหม คนครับเนน เนนพ่อไง หลังจากที่ปอบอีวึงอาละวาด พระก็อยู่ไม่ได้ ชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้ คุณพระเฮ้ยเสีย อาตมาเลี้ยงไว้เอง อีวึงน่ะมันเป็นปอบผมบ่เสื้อ
เรื่องราวผีปอบอาละวาด
กับมึงน่ะหลงมักอีวึงมันมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
มึงคิดเองใช่ไหมว่าอีวึงอ่ะ ชอบมึง
จับอีวึงมาทำไม
กูจะอีหวึงเนี่ยมาแทนปอบตัวเก่า มันจะได้เป็นทาสกูตลอดไป
ภาพยนตร์ตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งครับ ลืมมาเรื่องอะไรอีกแล้ว ไอ้ฝนอ่านให้แม่ไม่ออก อ๋อหลวงพี่ มันทำไมตัวอย่างใหม่แท้ไปฉาย
ทำได้ไงอ่ะ
หวายแช่เยี่ยวเจ็ดกระเจียวหลวงพ่อ
วันนี้ถ้าคนดูมาเยอะจะฉายสับเปลือให้ดูเลย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเลี้ยง
ภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งครับโฟคิงครับ หนังนี้ย้อนยุคอีกหลายปี ผ่านมาแล้ว
มึงนี่สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กูตลอดเลยนะ
ตัวอย่างใหม่ไม่มาโทรไปบอกลูกพี่พอแล้วไม่ต้องซื้อข้าวเมียหรอก
ไม่เอา จะเอาไอ้เหี้ย
บอกปัญหาเราประทานเอง
ไม่รู้ว่ะ กูว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ
ไม่
มันสอนให้เราเอาตัวรอด
ไม่ไม่เคยใช้งานที่ไหนเนี่ยไอเฮียไอเฮียเจอไม่งานแรกเลยครับ
มึงไม่ต้องคิดมากนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ
มึงเก็บข้าวของจากบ้านกูเลยนะแล้วอย่าเสือกกลับมาอีก
อีกสักครู่ภาพยนตร์เราจะเริ่มด้วยคองปะทะกอดซิลล่าเรื่องแรกใช่ไหม
ให้สามคำเท่ากัน
ครับ
พรุ่งนี้ในไฟไปเนี่ย
ตัวอย่างใหม่ไม่เอามาฉายมาเอาตัวอย่างเก่า
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหด
แต่ถ้ากูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชน เราจะตีกันปะวะ
อันนี้อันนี้ของผมครับเฮียตัวอย่าง
นึกว่ามันเอาตัวอย่าง
แต่หนังหนังหนังแก
ก็เหมือนมึงกับกูดวงชน
เอาให้อยู่นี่
อย่าให้กูเจอแม่งแล้วกัน เตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไว้เลยสัส
ถ้าจริงๆอ่ะต้องเดี๋ยวต้องเอานี่ไปแอบข้าง
ใช่ใช่ครับ
ใช่วันหลังต้องแอบข้างถ้ามีเป็นจริงเป็นจังต้องตู้ไว้ข้างหลังไม่เป็นไรแต่ว่า เดี๋ยวแล้วก็ เวลาตู้แล้วต้องขยับให้มันอยู่หลังจอจริงๆเลย
ครับผม
ถึงจะได้เราจะไม่ว่า
ครับเอาไว้ข้างหลังจอแล้วอันนี้เอาไว้ด้านข้างนะครับมันจะได้เห็นหน้าจอ
เออใช่ใช่ มาแล้วหาที่นั่งเลยครับ มีทั้งที่นอนและที่นั่งด้วย ห้ามยืนเด็ดขาดกลัวบังคนข้างหลัง ดับไฟแม่ค้าดับไฟด้วย สวัสดีครับ โอ้วันนี้มีตำรวจมาคุมด้วยไม่เป็นไรสบายใจมือปราบชั้นเยี่ยม ไอ้คุมก่อนทุกวัน วันนี้ไม่ต้องกลัวโขเก๋แสดงแถวนี้ไม่ต้องกลัวครับมีมือปราบมาจากสพอเมืองสุรินทร์
ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้ อยู่ที่ว่ามึงอะจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
ไม่ได้มา
มันไม่มีศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว
小说改编现实，我不晓得，但我相信，小说里的事情会的都存在。